ก็มาดูน้าแอ๊ดแหละครับ
น้าแอดอย่างเดียวเลยครับ
ต้องขอขอบคุณจากเว็บ carabao.net นะครับที่หาบัตรให้เรา ครับ ก็คือตอนแรกจองบัตรไม่ทันแล้วก็คือ
มาได้จากพี่ๆในเว็บ carabao.net เนี่ยครับผมที่หา
ใช่ครับก็ประทับใจ งานพวกพี่ที่จัด ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ประทับใจพวกบ้านพวกสถาปัตยกรรมที่อยู่ในที่นี่ด้วยครับผมแล้วก็จัดงานธีมงานก็รู้สึกว่าเป็นล้านนาเดียวผมประทับใจทุกอย่างเลยครับง่ายๆ
ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วมันรู้สึก ธรรมชาติแล้วก็แบบเป็นกันเอง แล้วก็การแต่งตัวแบบ ผู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกหลงเสน่ห์อ่ะพูดง่ายๆ เพิ่งรู้ว่าคำว่าหลงเสน่ห์เป็นอย่างนี้นี่เอง นะฮะ
ขอกราบเรียนเชิญให้ทุกท่านนะเจ้าได้เข้ามาสู่บริเวณงานนะเจ้า วันวานไม่มีเขาวันนี้ไม่มีเรานะเจ้าก็ต้องบอกว่าบ่ใช่เพียงแค่เสียงเพลงของ ศิลปินใหญ่ศิลปินคาราบาวตะอันนะเจ้าแต่วันนี้หัวใจของผู้เป็นศิลปินคุณแอดนะเจ้าเปิ้นก็นึกถึงศิลปะวัฒนธรรมนึกถึงเรื่องราวที่บรรพบุรุษสั่งสมมาตยหากว่าวันนี้คนล้านนาบ่ได้มีบรรพบุรุษบ่ได้มีคน รุ่นก่อนนะเจ้าที่เปิ้นเก็บถนอมรักษาสิ่งดีงามเหล่านี้ไว้ถ้าบ่มีเปิ้นวันนี้ก็บ่มีเฮาเหมือนกันนะเจ้า
จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แลบบางก็เป็นร็อก เด่นท่าชอกท่าชักท่าโชว์เกิดเมืองนี้ใจเกิดเมืองไทย เกิดเมืองไทยต้องเป็นอย่างไทย เป็นลำวงสามชาเอาไหมเป็นตามภาษาคนไทย
เหมือนชีวิตผันผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันนั้นโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวเมื่อแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น
นี่ก็กินกินหยุดหยุดมาแต่ว่าครั้งนี้เป็นหนักนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย3 เดือนโทษนะครับ3 ปีกับ3 เดือน ที่กินนะครับ หลังๆเนี่ยมันประมาณวันละขวดครึ่งถึง2 ขวด บอยจะโจยแต่ตับมันไม่โจยกับเราสิ
ปัญญาของชาวนาบ้านนอกรถเมล์เข้ามาเป็นจับกันในบางกอกสูญสิ้นราคาพอแก่ชราหัวงอกหาทางออกสุดท้าย ด้วยสุราเมรัย กินเหล้าเข้าไปยิ่งเลวร้ายซ้ำเก่าหาเงินมาได้แต่พอไม่กินเหล้า มันกลุ้มก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเมาร่างกายก็ปวดร้าว โรคร้ายเข้าคุกคาม
ร้องเพลงบ้างสักเพลง ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงและเพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉัน ที่คุณจะได้ยินได้ฟัง ความหลังครั้งเมื่อฉันหัดเล่นดนตรีมีฉันจับเป่าแต่กองแท็กและนิ่งนอง
วันวานไม่มีเขา ใช่ครับ เพราะว่า ทุกคนก็ต้องเกิดมาจากพ่อแม่ แต่ นิยามคำนี้มันไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่นะครับแปลได้หลายอย่างอย่างผมมีวันนี้ได้เป็นแอดคาราบาวได้ ก็เพราะ ตอนแรกเป็นเด็กชายยืนยงโอภากุลนะครับ เป็น ลูกคนจีนปนไทยปนมั่วไปหมดนะครับ เหมือนพวกท่านนั่นแหละ แล้วก็ จากเด็กชายยืนยงก็มาเป็นแอ๊ดคาราบาวเพราะว่ามาเจอเพื่อน ที่เป็นนักดนตรีนะครับพวกเราก็ช่วยกันสร้างวงดนตรีขึ้นมาอันนี้ก็เป็นวันวานไม่ สมมุติว่าวันวานผมไม่เจอเล็กคาราบาวที่อุเทนถวาย ก็คงจะไม่มีแอ๊ดคาราบาววันนี้หรือไม่เจอเขียวคาราบาวที่มาปัวฟิลิปปินส์ก็คงจะไม่มีแอ๊ดนะครับ หรือไม่เจอคุณเสถียรเศรษฐสิทธิ์นะครับก็จะไม่มีคาราบาวแดงวันนี้อะไรทำนองนั้นนะครับ
วันวานไม่มีเขา ในวันนี้ ไม่มีเรา เฝ้าคอยห่มผ้ากันหนาวจัดหาอยู่ยาเป็นหมอจำเป็น อ้อมแขนอบอุ่นคุ้นเคยประคองร่วมทุกยามเราทุกเข็ญ โลกเป็นอย่างที่มันเป็น เขาสอนเราให้เรียนรู้เห็นและเป็นเพียรแข็งแกร่ง ที่โต โร รักเขามั่นคง ยังยืนยงชั่วฟ้า พระพิมพ์สลายโครงหน้า รักแห่งบิดรมารดาค่าน้ำนม วันวานไม่มีเขา ไม่มีเราบนโลกกลมกลม วันวานไม่มีเขา วันนี้ไม่มีเรา